ที่ซ้ายมือครับ กดไปเลยครับปั๊บอย่างนี้ครับอ่ารถทุกคันก็จะช้าลงเลยนะครับเห็นไหม slow ลงแบบนี้เลย กดไปที่ปุ่มนั้นหนึ่งครั้งนะครับปั๊บนะครับอ่าแล้วเราก็ยิงนะครับ ทุกอย่างก็จะ slow นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นคนนะครับอ่า slow motion หมดเลยครับนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมา รีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod ความสามารถพิเศษ ของตัวเอก จี ที เอ วี นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับผม ความสามารถพิเศษของตัวเอก จี ที เอ วี ทั้งสามคนนะครับไม่ว่าจะเป็น แฟรงกินไมเคิลแล้วก็เทเวอร์นะครับผมอ่าอย่างที่ ถ้าเกิดใครแบบติดตามในเรื่อง จี ที เอ วี ก็น่าจะรู้นะครับว่าสามคนนี้เขามีความสามารถพิเศษนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นแฟรงกินไมเคิลเทเวอร์นะอ่า ก็ก่อนอื่นเลยผมจะพามาดูอ่าความสามารถของแฟรงกินกันนะครับ อ่าความสามารถของแฟรงกินก็คือเราสามารถ slow รถบนถนนได้นะครับคือ slow รถทำให้มันขับช้าลงครับอ่า ก็วิธีวิธีกดปุ่ม slow รถนะครับก็ทุกคนเห็นปุ่มสตาร์ทที่อยู่ด้านล่างข้างข้างข้างซ้ายรถนะครับ อ่าข้างซ้ายรถครับที่มี S T A R T นะครับผมก็ถ้าเกิดใครไม่เห็นก็ดูตรงลูกศรสีแดงครับผมก็จะชี้ไว้อยู่นะครับอ่าอันนั้นคือปุ่ม อ่าคือคือปุ่ม slow รถนะครับของความสามารถพิเศษของแฟรงกินนะครับอ่าผมจะไปทำให้ดูนะ อ่าขับไปครับ อ่ารถตรงนี้แม่งขับแรงเกินอยาก slow นะครับอ่าจากนั้นก็กดปุ่มสตาร์ทที่ซ้ายมือครับกดไปเลยครับปั๊บอย่างนี้ครับอ่ารถทุกคันก็จะช้าลงเลยนะครับเห็นไหม slow ลงแบบนี้เลย อ่ารถเราก็จะ slow นิดนึงนะครับ ไม่นิดแต่ผมว่ามากอยู่เออก็ slow เหมือนกัน แต่รถ เอ็น พี ซี ในเมืองก็จะ slow ขึ้นนะครับแถวนี้เห็นไหม อ่าถ้าอยากให้กลับให้มาเป็นเหมือนเดิมกดตัวไหนก็ ทุกคนเห็นปุ่มอันนั้นไหมครับอ่า E X I T นะครับที่อยู่ด้านหลังรถนะครับอ่าปุ่มนั้นก็จะเป็นปุ่ม Exit นะครับปุ่มออกนะครับก็กดไปที่ปุ่มนั้นหนึ่งครั้งนะครับ ปั๊บนี่ครับพอกดไปที่ปุ่มนั้นอ่าก็จะ กลับมาในเหตุการณ์ปกตินะครับอ่าจะเป็นความสามารถพิเศษของไมเคิลนะครับผม อ่าความสามารถพิเศษของไมเคิลก็คือสามารถ อ่า slow ทุกอย่างได้ครับคือตอนขณะเดินนะครับอ่า ก็คือ slow แบบพวกคนนะอ่า slow ตอนต่อสู้ครับก็ วิธีใช้ปุ่ม slow ก็คือกดไปที่ปุ่ม start เหมือนเดิมนะครับ start ที่อยู่ซ้ายมือด้านล่างนะครับกดไปที่ปุ่มนั้นหนึ่งครั้งนะครับปั๊บนะครับอ่าแล้วเราก็ยิงนะครับทุกอย่างก็จะ slow นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นคนนะครับอ่า slow motion หมดเลยครับนี่ครับ อ่า slow motion เออตายแบบ slow motion ครับผม <laughs> โอ้โหนี่ครับโอ้โหกระโดดหลบแบบแบบเท่ครับอย่างเท่อ่า slow motion อ่าวิธีที่ปิดอ่า slow พลังไอความสามารถพิเศษของ ของไมเคิลก็เหมือนเดิมนะครับ กดไปที่ปุ่ม exit ที่ด้านล่างนะครับ กดไว้นะครับหนึ่งครั้งปั๊บอย่างเงี้ยอ่าก็จะกลับมาปกติ อ่าต่อไปนะครับ เอาเฮ้ยเดี๋ยวจะจะตายจะตายเอา <laughs> ผมขอไปโลก่อนอ่าต่อไปนะครับจะเป็นความสามารถพิเศษของเทเวอร์นะครับผมความสามารถพิเศษของเทเวอร์เทเวอร์ก็คือ อ่าอมตะนะครับอืมอมตะ ก็วิธีใช้อ่าความสามารถพิเศษของ เทเวอร์ก็คือกดไปที่ปุ่ม power ที่อยู่ตรงเท้า ซี เจ ครับผม P O W E R นะครับปุ่มนั้นแหละอ่าปุ่ม power กดไปหนึ่งครั้งนะครับปั๊บนี่ครับ หน้าจอเราก็จะเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเราเข้าสู่โหมดอ่าอมตะของเทเวอร์นะครับ ทีนี้เราก็ลุยแหลกแหกกระเจิงได้เลย อ่าอันนี้ก็เหมือนแบบโหมดอมตะนะครับผมอ่าก็เป็นแบบความสามารถพิเศษของเทเวอร์นะครับผม อ่าเห็นไหมครับอ่า อย่างนี้ครับโอเค อ่าก็คือ นี่ครับความสามารถพิเศษของเทเวอร์นะครับก็คืออมตะนะครับ อ่าถ้าเหมือนเดิมนะครับถ้า ถ้าอยากออกจากโหมดอมตะของเทเวอร์ก็กดไปที่ปุ่ม exit นะครับอ่ากดไปเลยนะครับผม exit ที่อยู่ตรงตรงเท้า ซี เจ ครับปั๊บอย่างเงี้ยอ่า ก็จะออกจากโหมดอมตะนะครับ แต่ระวังตายนะ <laughs> วันนี้โอ้ยผมผมเข้าสู่โหมดอมตะของเทเวอร์ไปครับไปงั้นเดี๋ยวตาย อ่าทีนี้ผมรอดแล้วครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เห็นไหมครับดูสังเกตดูเลือดไม่ลดนะครับ ถ้าเราอยู่ในโหมดของเทเวอร์นะครับโหมดอมตะ แต่เราถ้าเราออกจาก โหมดของเทเวอร์เนี่ยเราตายแน่นอนครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใส่สูตรอมตะในเกมนะ นะครับเลือดลด อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ mod อ่าความสามารถพิเศษของตัวเอก จี ที เอ วี ทั้งสามคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะ อ่าเรามาดูวิธีการลง mod ความสามารถพิเศษ ของตัวเอก จี ที เอ วี ทั้งสามคนกันเลยนะผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียม อ่าแอปแตกไฟล์เอาไว้นะผมแอปแตกไฟล์นี้ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับ ตามสบายส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอป เอ่อ ZArchiver นะผมถ้าเกิดใครงงก็ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะอ่าแอปตัวนี้ก็มีดาวน์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะครับอ่า Play Store ก็มีนะ อ่าโอเคนะครับ พอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จเตรียมแอปเสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์นะ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับผมเพราะว่าผมทิ้งปีลิงก์มีเนียไฟล์ เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เข้ามาแล้วจะเจอกับ mod อ่าความสามารถพิเศษนะครับขั้นตอนแรกครับเรากดแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ mod ความสามารถพิเศษนะครับ หรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ อ่าพอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ extract here อ่าพอแตกไฟล์มาเสร็จแล้วก็แยกกับแฟ้มเอ่อ mod ความสามารถพิเศษมานะผมก็ก็กดเข้าไปที่แฟ้มนั้นแล้วจะเจออยู่ทั้งหมด อ่า หนึ่งแฟ้มครับจะเป็นแฟ้ม com rockstar game GTA SA นะผมข้างในก็จะเป็นไฟล์ Kio นะครับ มีทั้ง Franklin Michael แล้วก็ Trevor นะครับ โอเคนะ ก็ไม่มีนะครับ ผมเข้ามาดูเฉย กดย้อนกลับมา อ่าขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com rockstar game GTA SA นะครับผม อ่าพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เราเลือกไปที่คำสั่งที่ ห้า นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง อ่าพอเลือกเสร็จก็เรากดเข้าไปที่ กดเข้าไปที่ปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเรานะครับ อ่ากดไปอีกอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม อ่า Data อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว อ่าโอเคนะผม เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วผมสำหรับการลง mod อ่าความสามารถพิเศษของตัวเอก จี ที เอ V ทั้ง สาม คนนะครับ อ่าแฟรงกินไมเคิลเทเวอร์นะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม อ่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ อ่าแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะผม อ่าถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ